สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีล้างลิ้นเร่ง คือ Honda Civic EG 92 เครื่อง D16 อาการของเขาก็คือเปิดแอร์รอบตก รอบจะไม่นิ่ง ขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวเราจะมาทำการล้างลิ้นเร่งกับ ตัวชดเชยรอบเดินเบาจากเรา ถอดน็อต4ตัว จะเป็นน็อตเบอร์ 12 แบบนี้ เราปลดน็อตหมดเราก็เปิด เราก็ยกลิ้นเร่งออกมา ดึงออกมาเบาๆครับเดี๋ยว ประกินนี้จะขาด ถ้าขาดต้องเปลี่ยน แล้วก็ลิ้นตั้งไว้ แล้วก็ตัวชดเชยรอบเดินเบาเราก็ปลดน็อต หมดแล้วก็คลายออกมา จากนั้นก็ นี่นะครับ โซเน็กฉีดเข้าไป หลังจากนั้น เราก็ทิ้งเขาไว้ประมาณสัก 1-2 นาที ให้เขากัดคราบสกปรกออกหมด เพื่อนๆดูครับเห็นไหมใช้ลมเป่า หลังจากเราประกอบเข้ากลับไปที่เดิมเราก็ลองมาสตาร์ทเครื่องดู ปกติครับ หลังจากเราประกอบลิ้นเร่งกลับเข้าไปที่เดิมก็มาสตาร์ทเครื่อง รอบนิ่งปกติครับเปิดแอร์ ไม่ตกครับเมื่อก่อนจะตกลงมาถึงขีดล่าง ขับยากมาก สำหรับงาน DIY เพื่อนๆลองทำ ดูครับบางทีรถเพื่อนๆอาจจะหายถ้าไปร้าน เสียค่าซ่อมประมาณ500หรือ 1,000 ล้างเองที่บ้านง่ายๆ ขอบคุณครับ